วันนี้จะพามาดู 6 เครื่องประดับสายมูยอดนิยมที่กำลังมาแรงในช่วงนี้จะมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ อันดับที่ 6 เครื่องประดับสัญลักษณ์ชัยค่ะ ช่วยในเรื่องของการนำพาความโชคดีเข้ามาในชีวิต และยังเสริมสร้างสุขภาพที่ดี และชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยความสุขด้วยค่ะ อันดับที่ 5 ดาวเดวิด มีความเชื่อในเรื่องของการปกป้องคุ้มครองจากพลังงานลบ และยังช่วยเสริมสร้างความสมดุลและความกลมกลืน ระหว่างจิตวิญญาณและก็ร่างกายค่ะ อันดับที่ 4 ต้นไม้แห่งชีวิต ถือเป็นสัญลักษณ์ของความเติบโต ความแข็งแกร่ง และการพัฒนาตนเอง เปรียบเสมือนต้นไม้ที่มีรากอย่างลึก และกิ่งก้านที่แผ่ขยายค่ะ มาต่อกันที่อันดับที่ 3 Evil Eyes มีความเชื่อในเรื่องของการช่วยปกป้องผู้สวมใส่จากพลังงานลบ ความอิจฉาริษยา และก็สิ่งชั่วร้ายค่ะ และตัว Evil Eye นี้นะคะ ในแต่ละสีก็จะช่วยเสริมสร้างในด้านต่างๆ ที่แตกต่างกันค่ะ เช่น สีชมพูจะช่วยเพิ่มพลังในด้านของความสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็ในเรื่องของความรักค่ะ อันดับที่ 2 ใบโคลเวอร์ค่ะ มีความเชื่อว่าเป็นใบไม้แห่งความโชคดีนะคะ ซึ่งในแต่ละแฉกก็จะมีความหมายที่แตกต่างกันด้วยค่ะ ได้แก่ความหวัง ความศรัทธา ความรัก และก็ความโชคดีค่ะ อันดับสุดท้าย อันดับที่ 1 เครื่องประดับยอดนิยมตลอดกาล นั่นก็คือ Infinity นั่นเองค่ะ Infinity หรือความไม่มีที่สิ้นสุด แสดงถึงความเป็นนิรันดร์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรัก มิตรภาพ หรือว่าความทรงจำที่ไม่เคยจางหาย เป็นความสัมพันธ์ที่จะคงอยู่ตลอดไปค่ะ หากใครที่กำลังมองหาร้านเครื่องประดับขายส่งเงินแท้คุณภาพดีนะคะ ก็สามารถเข้ามาเลือกชมสินค้าหน้าร้านเราดูก่อนได้เลยค่ะ และตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ สามารถเปิดบิลที่ 10,000 บาทได้ค่ะ จากปกติเราให้เปิดบิลที่ 30,000 บาท โปรนี้พิเศษเฉพาะลูกค้าที่มาเลือกซื้อสินค้าที่หน้าร้านเท่านั้นนะคะ และโปรมีจำนวนจำกัดถึงแค่สิ้นปีนี้เท่านั้นค่ะ หรือหากใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์หรือว่าโทรสอบถามทางร้านได้เลยค่ะ